มีในก้นบอกกันได้บาดหอกมันจังหุ่มเป็นนอน พี่น้องหลายบ้านหลายจองหลายหัวว่าหัววัดอย่างอันตุเจ้าเปิงวัดวัดก็เปิงศรัทธาเข้าเปิงบุญนาป่ายังเปิงบุญนาม จิม และน้อง
คณะศรัทธาต่างมาจูช่วยกันมาบอกว่าตึงต่ำมาบอกว่าตึงสูงมีตึงคุณปู่มีตึงคุณลุงมีไปแผ่วตั้งป้อสีมุย ห่วมกับคุณแม่สมศรี วันนี้เปกใจดีลุยลุยกับเดียวลมจะเย็นซุยซุยป้อสีมุยนามสกุลวงชัย
อ๋อเจ้าอันนี้เจ้าภาพ
จูจุยอ่ะ พอได้มันดังมา แม่สมศรีป้อสีมุยยิ้มมุยมุยเต็มอกเต็มใจ นามสกุลวงชัยสละปัจจัยมากินตานห่วมสร้างมีแผวตั้งลูกตั้งหลานเป็นภัยในการเป็นลืบเป็นจัน จีบที่เปิ้นมาห่วมเป็นเจ้าภาพเก่า
เจ้าภาพเก่าก็คือพ่อสีมุยพร้อมกับตึงกับคุณแม่สมศรีอันนี้เป็นคนละปันจิตใจดีเปิ้นมั่งเปิ้นมีเป็นเศรษฐีใหญ่พ่อสีมุยกับตึงแม่สมศรีเปิ้นตึงบอกตึงฝากเอาไว้ นามกสกุลวงชัยเป็นเจ้าภาพใหญ่จางซอ
มีไผ่แหม
ขอบคุณก็สำหรับเจ้าภาพวันนี้มีหลายคนกับกันนะมีตึงลูกมีตึงหลานเป็นสองเป็นสามมาเปิ้นก็ช่วยกันได้ ก็คืออ้ายเกษมสายอุทยานน้องจะขอบอกไว้
อาบเลยไอ้หนุ่ม
ไอ้หนุ่มอันนี้เป็นลูกเกา กะ
ลูกเขย
อ๋อลูกเคยเจ้า
ไอ้หนุ่มสายอุทยานนำมาก่อนจริงว่านายเกษม วันนี้ได้กะได้เก๋ช่วยกันสองคนกับเมียฮักกู้ข้าง
เจ้า
นั่นก็คือนางสาววรรณภานามสกุลวงชัยเป็นที่อวดที่อ้างสละตึงเงินตึงคำเอาเฮามานั่งแฮนตึงจะปีจ้างซ้อ
เจ้า
แหมหนึ่งคนอันนั้นก็คือปี้อ้อมอภิวิทย์นามสกุลตันกูล บ้านเฮานี่เป็นคนใจบุญสนับสนุนเงินคำต่ำไต อภิวิทย์นามสกุลตันบุญแม่เลี้ยงปลาอนิตกุลวงชัย จีมช่วยห้อมกันไว้
เปิ้นช่วยนุนเปิ้นช่วยกันตึงลูกตึงหลานตึงลูกไปลูกเคยวันนี้จังซอต่างได้มาเกยลวดขอบคุณนะใบยังอายอ้อมอภิวิทย์นามสกุลตันกุลก็เป็นคุณใจบุญมีนีพรั่งพร้อมขอบคุณก็ไปยังพี่อ้อมมา อภิวิทย์ตันกุล
เดี๋ยวมาได้สักร้อยละ ต้องห้องปีออม
แม่ ป้อสีมุ้ยแม่สมศรีวงชัยอันนี้เปิ้นเป็นคนจิตใจสูงเปิ้นนาได้ร่วมกันทำบุญช่วยเตือนช่วยหนุ่มกับศรัทธาเจ้าบ้านนะ เลยเอาหมู่เฮาจังซอมาเห่ามาหอนมาห้องอยู่กลางหาน
มาโชว์มาทอง
<laughs> มาห้องไงเนาะ
เกิดที่นี่กับเปิ้ลใหญ่ที่นี่แต่ไปทำงานเปิ้ลว่าที่ไกล
ที่ไหน
กทมเนยนายหน้ทางเปิ้ลไกลจากพะเยาน้ำกวาน
โอ ย เจ้า
ปีไหนก็จะปิกมาใจมาพ่อยังจองกับมาพ่อยังบ้านสายเลือดเปิ้นว่าน้ำกวานเปิ้นตึงบ่ลืมบ้านเก่าบ้านเดิม
อ๋อเป็นว่าเปิ้ลทำงานอยู่กทม
แม่น
กทมนี่ที่ไหนอะไอ้
อุดรธานี
<laughs> ก็เป็นไร
กกทมก็ไปอยู่กรุงเทพ เปิดไปหลายขวบหลายปีก่อนว่าอิงหลวงงานมีเปิ้นจะปิกมายังจองยังบ้าน มาไว้ตั้งป่าละมีเจ้าพ่อมาขาวของเฮาแบบนั้น จีเมื่อเปิ้นช่วยพอช่วยกอย
เพราะบารมีเจ้าพ่อมาข่าวแบบนั้นกับพี่น้องเจ้าบ้านเปิ้นอวดอ้างเหมือนกันนะ เปิ้นไปทำการทำงานที่กรุงไทยเปิ้นว่าที่กรุงเทพ จนได้ร่ำได้รวย ก็สังกาสังเกตไปเยี่ยกานาที่กรุงเทพจนเป็นเศรษฐีมีเงิน
เฮาเคารพนับถือไว้สาเปิ้นบาคาดนะครับเปิ้นกะกำบารมีเฮา
แต่ว่ายังฮักบ้านเกิดอันนี้กตัญญูรู้คุณเหลือเกินถึงว่าจะจากไปเมินก็ยังปิกมายังจองยังบ้านนะ มาร่วมพัฒนาช่วยสร้างช่วยแปลงบ้านเฮาแบบนั้น จิม และน้อง
ได้เปิงป่าละมีตูดดีองค์ดีเจ้าป้อมาข่าวบ่ว่าตึงบ่าวตึงสาวแม่อิงตึงเก่ตึงเท่าได้เจ้าป้อปกปักหักษาบ้านเมืองวัดว่ามั่งมุนตุนเต้าบ่ฮือได้เหี่ยวบ่ฮือได้เศร้าต้องมาเปิงบุญป่าละมี ก็ยังพี่เปียไปทำงานที่กายบาดเดียวจนได้เป็นเศรษฐี เข้าของอันใดก็มีพ่อโตดดีองค์ดีเปิ้นช่วยห่อช่วยหุ้มมาได้ตั้งเจ้าพ่อมาขาวไปช่วยห่มช่วยปกช่วยคุม จีมการงานก็เจริญ
ไปช่วยปกป้องหอมมาขอไว้สายังจะป้อมาข่าวฮักษากับพี่น้องบ้านเฮา ตึงลูกหลานตานเต้า ไว้สากับเจ้าป้อคำมูลวันนี้จ้างซอเฮาจะช่วยกันเล่าจะขอเป็นลูกน้องจะขอเป็นเต้าเจ้าป้อมาข่าวสักคน
เจ้าป้อคำมูลด้วยเนอะ
ลูกขอไว้ยังเจ้าพ่อครับมูลวันนี้มาทำบุญบ่ฮือใดซับสนขอเป็นลูกเป็นหลานบ้านเฮาแหมสักคนขอฮือท่านน่ะลงมาพอเฝ้า เพื่อการงานแหมกำสำเร็จลุล่วงไปเมื่อยามเจ้า จิม และน้อง
คือไว้ไปหาแผ่วเจ้าป้อคำมูล ไว้ตึงเจ้าป้อมาข่าวหักษาลูกหลานตันเท่าตึงเบ่าวตึงสาวคนเท่าคนเก ห่อเสื้อวัด ห่อเสื้อวาเสื้อบ้านเสื้อจองดูแลพ่อแม่ขอปาละมีโจงได้มาเพปกปักหักษาแม่อิงกู้คน ยังวัดยังวาตังแม่อิงหลวงก็ยังมีครูบาพระสงฆ์แต่เก้าแต่ก่อนมีหลายตนหลายองค์ครูบาชัยวงศ์เคยเป่งเคยสร้างเคยเป่งวัดเคยเป่งว่าเมื่อตะก่อนเมินมาสมัยก่อนนั้น จีมันเฮาก็มีครูบาชัยวงศ์
10 นิ้วขอกราบลงกับครูบาชัยวงศ์กชยวังโส เป็นศิษย์องค์พระพุทโธเป็นตนไปในบ้านเฮาอย่างอันเป็นตนสร้างเป็นตนแปลง ช่วยเหลือเพื่อกรรม ศรัทธาของพี่น้องเจ้าบ้านต่างนมัสการแห่งกรรม
งานวันนี้ก็จะได้ระลึกถึงหาตนบุญตนเก่าครูบาชัยวงศ์ ชัยวังโส
10 นิ้วจะขอกราบลงไหว้ครูบาชัยวงศ์กชยวังโสอันนี้เป็นศิษย์องค์พระพุทโธขอยกมือโยโส กราบอย่างอันนะ ขอเปิ้งป้าปารมีครูบาชัยวงศ์ยามเมื่อมานั่งกลางหาน จิม และน้อง
วัดเฮาจะดีได้ศรัทธาเอาใจใส่ วัดเฮาจะใหญ่ได้ศรัทธาเลื่อมใส แต่ก่อนเฮามีตนไปใน เฮาอาศัยครูบาต้านเจ้าแล้วก็มาช่วยสร้างแล้วก็มาช่วยแปลงศาลากำแพงแต่เดิมแต่เก่า เปิดได้วางแบบวางเบา ฮือศรัทธาแม่อิงกูคน เฮาเป็นลูกแล้วก็เฮาเป็นเต้าละลึกถึงหาเมื่อแต่ก่อนแต่หลัง ครูบาเคยอยู่ในธรรมเคยอยู่ในศีลเคยเป่งเคยสร้าง เคยเป็นเก้าศรัทธาแต่ก่อนเมินมาประวัติเมินลำ จีบตึงวิหารศาลา
ป้อนว่ายากกะตะคอตีนึ่งมันตึงกะบะเต้าเฮาปฏิสังขรนะยากกะตะคอตีสองบะเต้าเฮาถอนกะเจ้าข้ามานะคนเฮาเกิดมากันในโลกสงสารป้อน้อยป้อนานไทยตึงกะบะละบุคคลใดเชื่อถือธรรมะฐานะก็ตึงเจริญ
โอ้คนกินคนตานตึงหน้าปิงหน้าใส
เปิ้นวายากะตะคอตีนึ่งมันตึงกะบะเต้าเฮาปฏิสังขรณ์เปิ้นว่ายากกะตะคอตีสองบะเต้าเฮาถอนมานะกึดสร้างเหมือนอย่างคู่บาที่เคยสร้างเคยแปลงคือเจ้าบ้านละไว้แบบนั้น จิม และน้อง
ศาสนาพุทธนี่เป็นสิ่งยิ่งใหญ่หมู่เฮาเจ้าไทยควรเคารพยำเกรงถึงฤดูเดือนดับเดือนปีอีแม่ยังกะเก่งเอาเข้าไปใส่บาตร
เจ้า
อยู่ตั้งศีลนะอยู่ตั้งธรรมเอาตั้งบุญนะมาเว้นตั้งบาปก่อนว่าขันแก้วเมากันนาบนาบ
โอ้
ระวังบาปจะโคมหัวอีนาย
ไอ้อย่างนาบนาบไอ้
ฮะ
นาบหยัง
อันนั้นกะ อันนั้นนะกะ
<laughs> ไอ้อย่างอันนั้น
อันนั้น
โอ้บ่เข้าใจเลยแม่เฮ้ย
นาบเสื้อนาบผ้า
อ๋อเจ้าก็นึกว่านาบอันนั้น
ฮะอะไรอย่าง
นาบเตียว
อ๋อ ศาสนาพุทธเป็นสิ่งยิ่งใหญ่เขาเป็นคนไทยต้องเคารพยำเก่งบ่ว่าเดือนดับตึงบ่ว่าเดือนเป่งจำเป็นกะเก่งมาสามาไว้เคารพนับถือยังตนไปในอนุรักษ์รักษาช่วยกันสืบไว้
เจ้า
จีมศาสนาของไทย
ขอป้อใจให้เขาจำจือไว้คนที่ทำให้ถึงบ่มีศักดิ์ศรีก่อนว่าเฮาทำความชั่วหนึ่งทีมันลบล้างความดีดอยครั้งปันครั้ง สติไอายเกิดมาเป็นคนไอายต้องปลูกสังคมก็เอาไว้กว้างกว้างอยู่วัดคือกำวัดอยู่บ้านคือกำบ้านคือตัวกำตั้งศาสนา
โอ้ไอ้กำตึงวัน
กำหยัง
ไอ้ตากำนักหละไอ้ก่อน
กำหยัง
กำกิ่งลำไย
อันนี้กำบ้านกัน
<laughs> กำกิ่งลำไย
ศาสนาเปรียบเหมือนต้นไม้วัดวาอารามเหมือนกิ่งก้านสาขาพระหมู่เฮานี่เป็นมูลละศรัทธาดูดอาหารมาเตือน้อยเตือน้อยต้องมีความลิงโน้มมีความเลื่อมใสตึงหลวงตึงไหลยิ่งใจใหญ่น้อย
ไอ้จะจำไว้
เจ้า ฟังกำอีแม่นี่
ถ้าวัดไอ้จะจับไว้ขันแก้วอีนายสู่มาบอกมาสอนจะไอ้จะจื้อกับพุทธบวรเอาคำสั่งสอนของพระพุทธที่เจ้าเป็นตีไว้เฮือมาเป็นตีสาสืบกันไปเช่นลูกเช่นเต้ายึดน้ำธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าทำชั่วต้องได้ชั่วทำดีต้องได้ดี
อันแล บะจ้างว่า
ขอบคุณครับคุณครูอ้อม
<laughs> บวชจุงเกิงวันบ่ได้อะ
ไอ้เท้าวัดก็จะจำจือไว้อีนายน้องไทยคือน้ำทำกำสอนตึงบ่ได้เศร้าตึงบ่ได้มองเพื่อมันมาสาเพื่อมันมาไว
เจ้า
ผ่านไฟเก่าขี้เต้ากันยังมีอยู่ฮือเปิ้นว่าดีหนีฮือเปิ้นเล่าไว้
อ๋อเขาเปิดเล่าขวัญเนาะ
จีบสร้างอันนี้สอนเอาไว้ ไปเล่าควรยัง
เล่าว่าใดเหรอ
สู่เปิ้นเล่าลือว่าเขาได้ทำมาอย่างไว้กับวัดกับวาพอง
อ๋อ เจ้า
อย่างไม่เลี้ยงวันละพาเนี่ย
เจ้า
ที่เปิ้นมาอุปถากอุปถัมภ์วัดเฮาบูรณะปฏิสังขรณ์ศาลเจ้าป้อม้าขาว
เจ้า
ประเดี๋ยวนี้มีแผวหุบปมหุบปั้นแล้วนะแม่เนาะ
เจ้า
เป็นศาลรูปขึ้นมาละ
อ๋อมีตังใดฮะไหน
เอาตั้งไหนแม่ตั้งไหนก็ไปตั้งไหนก็
ไปลำพูนเนาะ
ตั้งเพเนาะ
เดี๋ยวบึดน้องจะไปขอ
หีมห้องเหมืองอะ
ลังว่าจะได้สัก3 ตัวหง
โอ้ได้แน่นอน
ได้แน่นอนกะเจ้า
หลังวัดนี่ก็มี3 ตัว 4 ตัวก่อน
ไอ้อย่างป้าก็มี3 ตัว 6 ตัวมา4 ตัวอย่างไอ้
โอ้ของพระอาจารย์เนี่ยเจงเนี่ยมี4 ตัว
ไอ้อย่างเป็น4 ตัวไอ้
หมาน้อย
<laughs> มาน้อยแต่บ่เอา
<laughs> ไอ้อย่างปียังอีอย่างน่ะยังอีอย่างน่ะ <laughs> อ๋อเจ้าปีว่าฟังเขาพ่อง
เฮ้ เฮ้
ไอ้เบนจะตอบกันครับ
มาใจกัน
บาดใจอันนั้นของเปิ้ล
คนตีกัน